จ่าย 49,000 บาทได้ของแถมอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะ พี่รมนาถสว่างล้ำค่ะ CMO บริษัท Foodamoment จำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ทำเลและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการลงทุนแฟรนไชส์ที่มีประสบการณ์มามากกว่า 12 ปี ใน EP นี้ตามคำสัญญาค่ะ กลับมาตอบคำถามให้กับคุณลูกค้า หรือผู้ลงทุนที่ถามมาว่า จ่าย 49,000 บาทได้ของแถมอะไรกันบ้างนะคะ เรียกได้ว่าเหมือนการยกบ้านทั้งหลังมาให้กับผู้ลงทุนค่ะ เหมาะกับผู้ลงทุนที่มีพื้นที่อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยว หรือปั๊มน้ำมันที่ต้องการความโดดเด่น และต้องการความสุขสบายในการทำงานให้กับคุณ เปิดปิดร้านได้ภายใน 10 นาที เรามาดูของแถมที่ทางบริษัทมอบให้กับคุณถึง 27 รายการมีอะไรกันบ้างนะคะ ตั้งแต่ kiosk ไซส์ XL นะคะ ขนาด 180 คูณ 180 คูณ 230 เซนติเมตรนะคะสำหรับ kiosk นี้ต้องบอกว่าเหมาะกับผู้ลงทุนที่มีขนาดพื้นที่หรือทำเลที่ได้รับมาที่มีขนาด 3-4 เมตรขึ้นไปนะคะ ของแถมตัวที่ 2 ก็คือลูกชิ้นสูตรต้นตำรับหรือ Lookchinjung จำนวน 10 กิโลกรัมค่ะ ลูกชิ้นสูตรกรอบ 10 กิโลกรัม น้ำจิ้มสูตรมะขาม 5 กิโลกรัม ถุงใส่ลูกชิ้น 1 แพ็คค่ะ ถุงหูหิ้ว 1 แพ็ค ถุงซิปสำหรับใส่น้ำจิ้ม 1 แพ็ค แพ็กเกจกล่อง 20 ใบ ผ้ากันเปื้อนจำนวน 2 ผืนนะคะ ไม้เสียบขนาดเบอร์ 7 1 แพ็คค่ะ กรรไกรจำนวน 2 อันนะคะ กรวยกอก 1 ชิ้น กระชอนตักกาก 1 ชิ้นค่ะ กระชอนทอด 1 ชิ้น กระบอกใส่ไม้จิ้ม 1 ชิ้น กระป๋องใส่กรวยกอก 1 ชิ้นนะคะ ขวดใส่น้ำจิ้มจำนวน 2 ขวดค่ะ ชามรองตะแกรงลวด 1 ชิ้น ตะแกรงกองลวด 1 ชิ้นนะคะ ตะกร้าใส่น้ำจิ้ม 1 ใบ ตะกร้าหูเกี่ยว 2 ใบ ที่คีบ 2 อัน ถาดพร้อมกับตะแกรงที่ใช้ในการสะเด็ดน้ำมันของลูกชิ้น 1 ชุดค่ะ ถาด 40 คูณ 30 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งเป็นถาดอเนกประสงค์ที่ใช้ในการขายจำนวน 1 ชิ้น หม้อทอด 1 ใบ ปืนยิงแก๊ส 1 อัน ถังแก๊สและหัวเตาจำนวน 1 ชุดทันที 27 รายการค่ะ ส่วนค่าจัดส่งนั้นลูกค้าอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลจัดส่งให้ฟรีค่ะ ลูกค้าต่างจังหวัดคิดระยะทางค่าขนส่งตามจริงนะคะ และนี่คือของแถมที่คุณจะได้รับในงบประมาณ 49,000 บาท EP หน้าจะเป็นเทคนิคหรือความรู้เรื่องใด ติดตามได้ที่ Lookchinjung Customer Care EP นี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ